หลอนก่อนเล่า โอ้โหไอ้สมตุ๋ยเป็นไงบ้างได้เรื่องไหม ข้าก็ไม่ค่อยแน่ใจลูกเพว่าแล้วพี่สมถึกก็เหลียวซ้ายแลขวาสงสัยกลัวว่าจะมีใครมาเห็นเจ้าปะคุณขอตรงๆสัก3ตัวนะ ในขณะที่แก๊งสามสมกำลังขอเลขแล้วมาขอหวยกับสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่นั้นไอ้สมหน้าก็เหมือนว่าจะรู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นมา ข้าว่าข้าเห็นใครบางคนนะลูกพี่ตรงนั้นนะ แต่ตรงนั้นนะลูกพี่เหมือนว่าจะเป็นผียายเลย โอ้ยไอ้สมหน้าก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่นะ ข้าว่าข้าเห็นเลขนะลูกเพ เออถ้างั้นก็ดีแล้วงั้นก็รีบกลับกันเถอะพวกเรา รอข้าด้วยสิลูกพี่ และทันทีที่แก๊งสามสมออกมาพ้นบริเวณนั้น ยายแก่ที่ทำตัวลับๆล่อๆก็ได้โผล่ออกมา ครั้นเมื่อถึงใกล้เวลาหวยจะออกแก๊งสามสมก็ได้มารวมตัวกันที่หมายเดิม โอ้ยพวกเราจู่ๆกลับกลายเป็นพวกเล่นหวยก็ได้ยังไงล่ะเนี่ย โธ่ลูกพี่เขาเรียกคณิตศาสตร์ชาวบ้านที่ไม่ประสานงานกับทางรัฐต่างหากแล้ว เออถ้างั้นไอ้สมตุ๋ยเอ็งไปเตรียมเสบียงมาได้แล้วฉลองหวยออก ได้เลยลูกเพ่เดี๋ยวข้าไปจัดการละ วันนี้แหละข้าจะได้เงินทำทุนไว้ขอสาวมาทำเมียยังไงแล้ว โอ้ยถ้าถูกวันนี้ล่ะก็ได้กินน้ำหมักฟรีเป็นเดือนเลยนะโว้ย และต่างคนก็ต่างคิดจินตนาการกันไปหวังว่าตัวเลขที่ไอ้สมตุ๋ยได้มาเมื่อคืนนั้นจะโดนแบบจังหนัก ในขณะที่อีกด้านของหมู่บ้านวันนี้ดูจะเป็นวันที่น่าตื่นเต้นพอสมควรแม่สาวปุกและสาวปุ๋ยต่างก็คุยกันอย่างออกรสออกชาติถึงตัวเลขที่จะเล่นกันในวันนี้ในขณะที่เจ๊ไฝผู้ที่มีหน้าที่จดตัวเลขก็ได้เดินมาพร้อมกับสมุดฉีก เหมือนว่าสาวปุกนั้นจะได้เลขที่ดีมาพอสมควรจากแหล่งที่น่าจะเชื่อถือได้นั่นก็คือรูปปั้นพญานาคที่อยู่ใกล้ๆกับวัด งวดนี้ล่ะข้าจะแอบรวยให้ดู ส่วนแม่สาวปุ๋ยนั้นก็ดูทีท่าว่าไม่ต่างกันนักทั้งสถานที่และวันต่างกันก็แค่เวลาเท่านั้นของดีใครจะยอมบอกให้คนอื่นรู้กันแล้ว และเมื่อทำการหย่อนบัตรตัวเลขก็รอลุ้นว่าผลจะออกที่ใคร ทั้งสองสาวต่างก็มั่นใจในแหล่งที่มาของตัวเลขดูท่าจะขิงกันสักเล็กน้อย ตัดภาพมาที่บ้านของยายติ่งเมื่อนางไฝก็ได้มาถึงที่ข้าขอชนงวดก่อนนะนางไฝเอ้ยนี่มัน 3-4 งวดแล้วนะป้าแถวบ้านเขาไม่เรียกชนหรอกแต่ก็เอาเถอะเผื่อป้าจะมีเลขเด็ดจะได้ปลดหนี้เมื่อยายติ่งได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาหวังว่าตัวเลขที่ตัวเองได้เห็นนั้นจะเป็นตัวเลขที่ถูกกับเขาบ้างสายตาคนแก่ไม่ค่อยจะดีจึงให้นางไฝเขียนเลขตัวใหญ่ๆและส่วนมากก็เต็มไปด้วยเลข5เรียกกันว่าทั้งหน้ากระดาษแบบหว่านแหก็ว่าได้ งั้นตอนเย็นเอาเงินมาจ่ายค่าหวยแล้วก็หักหนี้ข้าไปด้วยนะนางไฝเอ้ยหวยยังไม่ทันได้ออกแต่การแสดงออกประหนึ่งว่าปานเป็นผู้ชนะซึ่งอาการแบบนี้ก็แทบจะเห็นกันทุกคน พลันยายติ่งก็นึกย้อนถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อคืนเจ้าปากคูนเจ้าที่เจ้าทางตายายช่วยอีฉันด้วยนะ แต่ไอ้สิ่งที่โผล่มานั้นไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับของในศาลพระภูมินั่นหรือเปล่าแต่ดูท่าดูทางแล้วไม่น่าจะเป็นมิตรเอาซะเลยมิหนำซ้ำยังตามหลังยายติ่งกลับบ้านไปซะด้วยเหมือนจะถูกชะตาหรือว่ารอเวลาที่ได้มาพบกัน และพอถึงเวลาที่หวยใกล้จะออกยายติ่งก็ได้แต่นอนยิ้มส่วนมือก็ถือโพยไว้แน่น แต่เมื่อสิ้นสุดคำพูดของชายหนุ่มที่อยู่ในวิทยุนั้นผลไม่ตรงกับที่ได้วางเป้าหมายกันเอาไว้ยายติ่งก็ถึงกับเป็นลมสลบสลายไปและจู่ๆบริเวณบรรยากาศโดยรอบก็กลายเป็นค่ำมืดมีหนำซ้ำยังมีผีป้าที่ไหนก็ไม่รู้โผล่ออกมาแล้วก็หันหลังให้ก่อนที่จะโดดลงเรือนหายไปต่อหน้าต่อตาเมื่อทั้งหมดอยู่ในสายตาของยายติ่งก็ถึงกับตกใจจึงทำให้ได้รู้ว่าเผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เลขหวยที่รอฟังก็ไม่ได้ฟังเนื่องจากวิทยุถ่านหมดไปก่อนฝันไปเหรอเนี่ยยังมีโอกาสถูกอยู่นะสิเรา ว่าแล้วยายติ่งก็รีบวิ่งไปบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างแก๊งสามสมนั่นมันยายติ่งเนี่ย แกจะมาเลี้ยงเราหรือเปล่าล่ะเนี่ยโอ้ยยายติ่งว่ายังไงเล่าทำไมถึงได้วิ่งหน้าตาตื่นมาอย่างนี้หรือว่าถูกหวยรวยเบอร์กันเล่า ข้าก็ไม่แน่ใจหรอกว่าแต่พวกเองฉลองถูกหวยกันหรือไงล่ะฮะโอ้ยยายติ่งพูดแล้วก็น่าเจ็บใจไม่มีห้าเลยสักตัวผู้ป่วยข้ามี5 6 7เท่านั้นเลย ว่าแต่ยายรีบมาหาพวกข้าทำไมล่ะเนี่ย ข้าก็จะมาถามเลขหวยออกพวกเองนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไรหรอกยายติ่งหน้าตาไม่ค่อยดีเลยสงสัยในโพยน่าจะมี5 6 7เหมือนพวกข้าละสิท่าอย่าไปเครียดนะยายติ่งเล่นหวยไม่ใช่หวยมาเล่นเราดูพวกข้าสิถูกไม่ถูกพวกข้าก็ฉลองกันอยู่ดีนะเนาะ เมื่อยายติ่งได้ยินอย่างนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรได้แต่หันหลังกลับไปหน้าตาก็ดูจะเสียไปไม่ใช่น้อย แกเป็นอะไรมากไหมนั่นหรอเพ่ นั่นนะสิชักเป็นห่วงซะแล้วสิ ในขณะที่กำลังเดินกลับบ้านนั้นก็ได้เจอกับเจ๊ไฝเข้าให้นี่ยายติ่งกำนันเขาฝากมาบอกว่าชนงวดหลายครั้งแล้วนะถ้าไม่หามาจ่ายงวดหน้าจะโดนงัดฝาบ้านแน่ดีไม่ดีจะได้เก็บเสื้อผ้าย้ายไปอยู่ในป่านะยายติ่ง เมื่อเจ๊ไฝพูดมาสักขนาดนี้ยายติ่งที่หน้าตาไม่ค่อยจะสู้ดีอยู่แล้วก็ยิ่งซ้ำหนักกว่าเดิมสภาพที่อ่อนเปลี้ยแทบจะเสียขาได้เดินผ่านหน้าบ้านของแม่สาวปุกและก็สาวปุย เป็นไงล่ะฉันบอกแล้วว่า20ข้าก็ได้มาเหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามากกว่าเอง10 บาทอารมณ์ของคนถูกหวยแม้จะเพียง5หรือ10 บาทก็ย่อมดีกว่าคนที่เสียแน่นอนเมื่อยายติ่งได้ฟังก็ยิ่งช้ำใจเดินไปแบบไม่มีจุดหมายปลายทางแต่ก็ดันมาโผล่ที่ศาลต้นไทรเขาให้ไม่รู้ว่าอะไรพามาหรือว่าใจลอย แต่ก็พอจะรู้คำตอบเมื่อผีป้านั้นได้โผล่ออกมาพร้อมกับกระซิบกระซาบไปที่ข้างหู เอ็งมาอยู่แทนที่ข้าสิ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมนต์สะกดหรือว่าอะไรกันแน่ยายติ่งผู้ที่ไม่น่าจะปีนต้นไม้ไหวกลับขึ้นไปอยู่เกือบจะถึงยอดไม้สภาพหน้าตาเหมือนคนเหม่อลอยไม่ได้สติเมื่อผีป้าสะแยะยิ้มให้พร้อมกับทำสัญญาณมือว่าให้โดดลงมายายติ่งเหมือนว่าจะน้อมรับพร้อมที่จะกระโดดลงมาเช่นกัน หยุดเดี๋ยวนี้นะนางผีร้าย การปรากฏตัวของลุงวินาศที่มาพร้อมกับพี่สมถึก โอ้ยข้าก็นึกอยู่แล้วไม่ชอบมาพากลเอาซะเลยเมื่อผียายป้าถูกท้าทายมันก็หันหลังกลับมาด้วยการหมุนคอเรียกง่ายๆว่าตามหลักของกราวิตี้หรือว่าแรงโน้มถ่วง จังหวะนี้ละเอ็งรีบไปเรียกยายติ่งให้ลงมาแล้วโอ้ยต้องวิ่งหลบผีไปเรื่อย เมื่อลุงวินาศบอกแบบนั้นพี่สมถึกก็ต้องวิ่งซิกแซกหรือจะเรียกกันว่าการวิ่งหลบแบบดิจิตอลนี่ยายติ่งทำใจดีๆไว้นะตั้งสติ ส่วนของพี่สมถึกนั้นทำได้ค่อนข้างจะดีมากยายติ่งที่เริ่มกลับมามีสติก็รู้ว่าแข้งขาตัวเองเริ่มจะสั่นถึงก็ต้องเกาะต้นไม้เอาไว้ข้าขึ้นมาได้ยังไงล่ะเนี่ย และในส่วนของลุงวินาศก็คงจะดีไม่แพ้กันเมื่อการสวดบริกรรมคาถาถึงกระทำให้เจ้าผีป้านั้นหงายเงิบไป และก็ดูเหมือนว่าดวงวิญญาณนั้นพุ่งกลับเข้าไปที่ตุ๊กตาที่อยู่ในศาลห้างๆนั้น เอาไงต่อล่ะเนี่ยลุงวินาศมันเข้าไปสิงในตุ๊กตาแล้ว ลุงวินาศได้แต่รีบสวดบริกรรมคาถาก่อนที่จะพูดออกมาว่าเห็นว่าไม่ถูกหวยหรือไงเล่าไม่หาที่ระบายสักหน่อยเหรอโอ้ยงานนี้ละของถนัดอย่างนี้ต้องเผาให้สิ้นซากเมื่อพี่สมถึกทำการฌาปนกิจศาลที่มีผีป้าเข้าไปสิงนั้นยายติ่งก็ถูกช่วยลงมาจากต้นไม้ งั้นข้าพายายติ่งกลับบ้านก่อนละนะไอ้สมถึกเอ้ย ดูแลฟืนไฟให้ดีด้วยว่าแต่ยายไปเป็นหนี้ค่าหวยเขาเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวจะพาไปหาตังค์จะพาข้าไปหาที่ไหนเหรอหาลุงวินาศข้าเป็นสับปะเหร่อนะก็จะพาไปหาเงินปากผีแถวสุสานยังไงเล่า หลังจากคำพูดที่หยอกล้อให้ยายนั้นหายเครียดกลับดูเหมือนยิ่งจะเครียดกว่าเดิมแต่เรื่องราวทั้งหมดก็เหมือนว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีการปรากฏตัวของผีป้าที่ดูเหมือนว่าจะติดการพนันเหมือนกันเมื่อวันและเวลาเหมาะสมจึงได้มาพบกับยายติ่งที่มีจิตใจและก็ใฝ่ไปในทางการพนันมากมายแต่โชคยังดีที่ไม่ถึงฆาตไม่ได้ไปเป็นตัวตายตัวแทนซึ่งผีป้าก็คงจะโดดต้นไม้ลงมาคอหักไม่รู้ว่าแกเกิดอาการเครียดแล้วฆ่าตัวตายเองหรือมีใครสั่งให้แกทำกันแน่แต่ตอนนี้ถูกพี่สมถึกเผาไปเรียบร้อย และเมื่อใกล้หวยออกอีกครั้งสถานที่เดิมวันเดิมแล้วก็เวลาเดียวกันข้าก็ว่าแล้วไปได้เลขมาจากที่ไหนว่าแล้วทั้งสาวปุกสาวปุ๋ยก็ตะกุยคุยเขี่ยไปที่รูปปั้นของพญานาคหวังจะให้ตัวเลขนั้นเด่นชัดขึ้นมาเสียงอะไรฟ่อฟ่อเนี่ยไม่ใช่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรกำลังบอกหวยปรากฏว่าเป็นงูสีดำตัวเคืองที่อยู่ใต้พญานาคนั้นแทนที่จะช่วยกันบูรณะให้สะอาดสะอ้านปล่อยให้หญ้าขึ้นรกลุงรังหวังแต่จะหาเลขหาหวยเกือบต้องมาสวยเพราะถูกงูขบหัว หวังว่าการลงทุนกับตัวเลขนั้นจะไปถึงฝั่งถึงฝันกันทุกคนสำหรับวันนี้ผมนายแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ